ว่าวจุฬาใครเอ่ย มันร่วงมานี่ เราจะส่งมันขึ้นฟ้า ว่าวจุฬา ไม่ขึ้น เยอะ ว่าวจุฬา ไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ไปแล้ว ไม่ขึ้นอีกเหมือนเดิม มันไม่ยอมขึ้น เอาใหม่ รอบนี้ต้องขึ้น รอลมก่อนครับ รอลมก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย มันไม่ขึ้นวะ ไป ไปสิ ไป ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นแล้ว